พี่สุดเขาคงชอบที่นี่นะ ดูเขามีความสุขดีอะ
เร็ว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 
ไม่รู้สิ
เร็วเร็ว
แกอย่ามาไม่ลงไม่รู้เลยนะ ฉันรู้นะว่าแกกับเขาอะสนิทกัน
แกอย่าพูดแบบนี้นะ ฉันก็แค่ช่วยงานก็ธรรมดา
แต่ถึงแกชอบเขานะ ฉันก็ไม่ว่าอะไรแกหรอก
บ้าเหรอ ฉันไม่เคยคิดแย่งแฟนแกนะ
แย่งเรื่องอะไรกัน ฉันกับเขาอะไม่ได้ชอบกันสักหน่อยอะ
แต่ถึงยังไงอะ แกกับเขา ก็ต้องแต่งงานกันอยู่ดีอะ
มันก็จริงอะ ถึงฉันจะไม่ชอบเขาอะ ก็คงปฏิเสธไม่ได้อะ เพราะแม่คงไม่ยอมแน่ หรือว่าฉันจะหนีดีอะ
แกจะหนีไปไหน
ไม่รู้สิ ฉันเองก็ไม่เคยไปไหนด้วยอะ เจ๋งว่าแหละ เอาเข้าจริงนะ ฉันก็คงไม่กล้าหนีหรอก
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ ลูกใหญ่อย่างแกนะ จะหนีไปไหน แกเนี่ยไม่เคยลำบาก นี่ถ้าเป็นฉันดิว่าไปอย่าง
ทำไมนะ แม่ถึงไม่ให้อิสระกับฉันน่ะเหมือนพ่อแกบ้างล่ะ
ก็มันไม่เหมือนกันนี่ พ่อแม่แกเขาเป็นคนมีเงิน เขาคงมองอนาคตที่ดีไว้ให้แก
แต่งงานนี่นะอนาคตที่ดี
ไม่รู้สิ บางที ผู้ใหญ่เขาก็อาจจะมีเหตุผลของเขาอะ
สรุปว่า ยังไงยังไงเนี่ย ฉันก็ต้องแต่งงานกับพี่สุดใช่ไหมอะ
ใช่ ยังไงอะ แกก็ต้องแต่งงานกับเขา
แต่เราไม่ได้รักเขานะ
ก็ลองดูก่อนสิ แกกับเขาอะ ยังไม่ได้ใกล้ชิดสนิทสนมกันจริงๆ บางทีอะ ถ้าแกกับเขาใกล้ชิดกันอะอาจจะรักกันก็ได้
แกพูดอย่างกับพวกช่ำชองด้านความรักงั้นแหละ
เปล่าหรอก ฉันก็จำมาจากผู้ใหญ่เขาพูดกันอะ
เนียนเกินสตรอเบอรี่แป้งลงมาเล่นน้ำด้วยกันดีครับ น้ำเย็นสบายดีนะ เร็วเร็ว เร็ว
แม่แม่สตรอเบอรี่
มาเร็ว
แก ไปเหอะ จะได้ใกล้ชิดสนิทสนมกับคุณสุดไง
แล้วแกล่ะ
ฉันไม่ลงหรอก จะได้แบบ คอยสังเกตการให้แกวันนี้ไงฉันไม่เล่นหรอก ไปสิ
มาเร็วแป้งสตรอเบอรี่ ไปเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ตอนนี้โอ้โห
เอาละครับ
ไหนไหน
เราต้องตั้งสติให้ดี จำไว้ว่าเรากับคุณสุดอะ รักกันไม่ได้
เมื่อกี้เป็น
มาเร็วมาเร็ว
มาใหม่ต้องไปลิงอ่ะไม่ลงสาดนะ
ลงแล้วลื่นมาเนี่ย
จะไม่ลงนะครับเอา แล้วสตรอเบอรี่อ่ะ
ก็เขาไม่ลงอะค่ะ
งั้นเหรอ งั้นเดี๋ยว พี่ขึ้นก่อนแล้วกันนะ
เอ้า ทำไมอะคะเรียกแป้งลงมาแล้วพี่สุดจะขึ้นเลยเหรอคะ
คือพอดีพี่เล่นนานแล้วจ้ะก็เลยว่าจะขึ้นเลยดีกว่า นี่พี่ทัศน์เขาฝากดูน้องแป้งด้วยนะผมขึ้นกันนะได้ครับ มา พี่รับให้ มาเล่นให้สนุกนะจ๊ะ
ระวังนะครับมา
เป็นลิงก่อนเลยคนแรก
ลิงเลยมาเป็นลิงเลยเอาบอลมาบอลมาแอปเปิ้ลมา ดองดีกว่าเขาเรียกดองนะดองเลย
ใครเป็นลิงคะ
อ้าวคุณแป้งเลยคะอ้าว ไม่ได้เลย
จะเอ๋
อุ้ย ตกใจหมด
มา อย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะปลอบขวัญให้นะ
อะไร
ขอจูบทีดิ
นี่ อย่าเล่นแบบนี้ น่าเกลียด แล้วนี่ขึ้นจากน้ำแล้วเหรอ
ก็ใช่ดิ ก็เธอไม่ยอมลงไปฉันก็เลยต้องขึ้นน่ะดิ
อ้าว เกี่ยวอะไรกับฉันนะ
ถึงตอนนี้แล้วอ่ะ เธอไม่รู้อีกเหรอว่าเธอ เกี่ยวอะไรกับฉัน
พอเลย ฉันว่าคุณอะเลิกพูดเล่นแบบนี้สักที
นี่ฉันไม่ได้พูดเล่นนะ ฉันพูดจริงๆนะสตรอเบอรี่
คุณสุด ขอร้องนะ อย่าพูดแบบนี้ให้แป้งได้ยิน มันไม่ดีอะ
ทำไมอ่ะ
ก็แป้งอ่ะ เขาเป็นคู่มั่นคู่หมายของคุณ แล้วเขาก็ต้องแต่งงานกับคุณ ถ้าเขาได้ยินเข้าอ่ะ เขาจะรู้สึกยังไง
แต่ว่าฉันเคยบอกเธอแล้วไงว่าฉันน่ะ
นี่ คุณอ่ะเคยบอกฉันแล้ว แต่ฉันอยากให้คุณเนี่ย ลองใหม่นะ คุณลองให้ความสนิทสนมกับแป้ง ลองใกล้ชิดแล้วก็ทำความรู้จักกับเขาให้มากขึ้น แล้วคุณก็จะรักเขาเอง
<laughs> จริงเหรอ
หัวเราะล่ะ
ก็หัวเราะเธอดิ เธอพูดเหมือนแม่ฉันเปียบเลยอ่ะ นี่ ฉันอยากจะถามเธอนะ ว่าถ้าเกิดฉันชอบแป้งจริงๆอ่ะ แล้วเธอจะไม่เสียใจเหรอ
ทำไมฉันต้องเสียใจ ฉันไม่ได้ชอบคุณนี่
เฮ้ยเดี๋ยว แต่ผมอ่ะ ไม่เชื่อหรอกนะว่าคุณน่ะไม่ชอบผม
คนบ้า
เฮ้ยเดี๋ยวสิสตรอเบอรี่ <laughs> บรรยากาศดีแบบนี้ต้องฉลองกันด้วยแชมเปญหน่อยละ อ่ะพี่ทัศน์
เดี๋ยวครับ วางไว้ตรงนั้นแล้วกัน
งั้นผมวางไว้ตรงนี้นะ
ครับ
อาจะแป้ง หนาวสิ <laughs> หนาวใช่ไหมคะ
ไม่หนาวค่ะ อากาศดี
<laughs> ดื่มกันดีกว่า Cheers
Cheers.
เป็นไงคะอร่อยไหม นี่ เมื่อตอนเย็นเนี่ยผมคุยกับใครเห็นเขาบอกว่าด้านหลังเนี่ยมีน้ำตกสวยเหรอ
ค่ะ
โห งั้นดีเลยผมว่าจะไปเก็บภาพซะหน่อยอะ เธอว่าไง
ก็แล้วแต่คุณ
งั้นไปด้วยกันนะจ๊ะแป้ง
ต้องตื่นเช้าด้วยเหรอคะ
ก็ตื่นเช้าหน่อยอะค่ะ แต่ว่าเห็นไข่เขาบอกนะว่าถ้าจะเข้าไปเนี่ยต้องขี่ช้างด้วยนะ คราวเนี้ย เราจะได้เที่ยวป่ากันจริงๆสักที
งั้นแป้งมาด้วยก็ได้ค่ะ
ไปด้วยกันนะพี่ทัศน์
ไปด้วยกันนะคะ
ผมไงก็ได้ครับ
โหย งั้นดีเลย นี่สตรอเบอรี่ เธอเตรียมของกินไปเยอะๆด้วยนะ
ฉันว่าจะไม่ไป
อ้าว ทำไมอ่ะ
พรุ่งนี้ต้องทำงานน่ะ พวกคุณไปกัน3 คนก็แล้วกัน
ได้ไงล่ะสตรอเบอรี่ ไปด้วยกันเถอะนะ นะ
ก็บอกแล้วไงว่าต้องทำงาน แกไปกับคุณสุดแล้วกัน
เอางี้นะถ้าแกไม่ไปอ่ะฉันก็ไม่ไป
เอ้า แล้วเกี่ยวอะไรกับฉันเล่า
ก็ถ้าแกไม่ไปอะนะก็ไม่สนุกอ่ะ ไปด้วยกันเถอะ
ใช่ ถ้าเธอไม่ไปเนี่ยแล้วใครจะนำทางเหรอ พรุ่งนี้แอปเปิลกับไข่เนี่ยก็ไม่ว่างด้วยนะ เธอต้องไป
อืมก็ได้
แม่พี่โทรมาค่ะ
แม่พี่เหรอ
ฮัลโหล
แป้งเหรอลูก เป็นไงบ้าง
ก็ดีอะค่ะ
แล้วนี่ทำอะไรกันอยู่อะลูก
ทานข้าวอยู่ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้าง พี่เขาดูแลดีไหม ที่หลับที่นอนน่ะ
ดีค่ะแป้งนอนกับเพื่อนนะคะ
เพื่อนเหรอ
ใช่ค่ะพอดีพี่สุดเขามาถ่ายสารคดีที่ไร่บ้านของสตรอเบอรี่อะค่ะ
อะไรนะ นี่จะสุดไปบ้านสตรอเบอรี่เหรอ
ค่ะ
ไหนไหนขอป้าพูดกับพี่เขาสิ
พี่สุดคะ ป้าเพนจะคุยด้วยอะค่ะ
นี่ขนาดปิดมือถือแล้วนะเนี่ยยังโทรเข้าเครื่องนี้อีกเหรอ
เอาหน้าคุยหน่อยเถอะค่ะ
ฮัลโหลแม่เหรอครับ
เป็นไงบ้างลูก
สบายดีครับ
แล้วนี่เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย
ก็อีกประมาณ 3-4 วันเนี่ยครับ
นี่ เห็นแป้งบอกว่าแกไปถ่ายที่ไร่เพื่อนเขาเหรอ
ครับ
แล้วแกไปรู้จักกับเขาตอนไหนเนี่ย
ก็ พอดีผมเจอกับเขาที่งานวันเกิดแป้งอะครับ ผมถามน้องเขาเห็นน้องเขาบอกว่ามีไร่ที่นี่ครับ ทำไมเหรอครับ
อ๋อเปล่าเปล่า นี่ ดูแลน้องนะสุด
รู้แล้วนะ นี่ แม่จะให้ผมนอนกับน้องเขาเลยปะล่ะ
นี่มันพูดจาทะลึ่งนะ ขอแม่พูดกับแป้งหน่อยสิ
แม่พี่คุยด้วย
ค่ะคุณป้า
แป้งเหรอลูก
ค่ะ
แป้ง ต้องดูแลพี่สุดให้ดีนะ
ค่ะ
ดูแลอย่าให้เขาคุยกับใครมากนักนะ
หมายความว่าไงคะ
ก็ดูแลอย่าให้เขาคุยกับผู้หญิงอื่นนะลูก
ค่ะ
แค่นี้นะ ดูแลตัวเองนะลูกและดูแลพี่สุดให้ดีๆ
ค่ะ
แม่พี่ว่าไงบ้างเหรอ
ก็ เขาบอกว่าให้แป้งเนี่ยดูแลพี่ดีๆอะค่ะ
ฉันขอตัวก่อนนะ
จะไปไหนอะ
ง่วงแล้วอ่ะ
อะไรกัน นี่เพิ่ง3 ทุ่มเองนะ
ง่วงแล้วจริงๆ พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าด้วย
งั้นฉันตามไปนะ
อืม
นี่สตรอเบอรี่เขาเป็นอะไรของเขาอ่ะแป้ง
เขาคงง่วงจริงอะค่ะช่วยงานพี่สุดทั้งวันเลยนี่คะ